สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องไปไหนดีครับ ตอนนี้เวลาตีห้าสิบสี่นะเพื่อนนะ เราเดินทางกลับต่างจังหวัดนะครับ ไปกับเพื่อนคันหนึ่งนะ Forza เดี๋ยวเราไป ลองไอเทมใหม่ของเราด้วย จัด Öhlins มา วาย เอ เจ็ดสี่ศูนย์ นะ ของ Xmax ตรงรุ่นนะครับ มีกล่องหลังมีคนซ้อน เดี๋ยวไปลองว่า feeling จะเป็นยังไงเฮ้ยปรับนุ่มเกือบสุดเลยนะ ตอนนี้ทริปเราที่เจ็ดกิโลครับ อุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบแปด องศานะ เมื่อคืนฝนตกนะก็ยังชั่วหน่อย เพื่อนเราอยู่ข้างหลังนะ ไปนี้เอ้ยวันนี้เรา กลับบ้านนะครับต่างจังหวัดไปใช้สิทธิ์ก็ประมาณ วิ่งกัน ห้าร้อยโลครับโดยประมาณ ผมเพื่อนดูเลยครับวิวตอนเช้าอย่างสวยเลยดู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  มีหมอกนิดๆนะ เมื่อคืนฝนตกนะครับ อันนี้เราอยู่เส้น บ้านนาแก่งคอยนะครับสระบุรีนะ ตอนนี้เวลาหกโมงสิบแปดนาทีแล้วเพื่อนๆอุณหภูมิยี่สิบเจ็ดองศาครับ ที่วันนี้เราวิ่งมาแล้วเก้าสิบเจ็ดกิโลเมตรนะ โอ้วิ่งชิวๆกันเลยครับรถไม่ค่อยเยอะนะวันนี้ มาเส้นนี้นี่ได้ชมวิวสองข้างทางนี่รู้สึกสบายตานะ วิวสวยครับเส้นนี้ ตอนนี้เราวิ่งเข้าถนน มิตรภาพแล้วนะเพื่อนๆนะ เรามาจากเส้นบ้านนานะครับ วิ่งเข้าถนนมิตรภาพครับผม ตอนนี้เวลาหกโมงครึ่งครับ อุณหภูมิยี่สิบเจ็ดองศาแดดส่องหน้าพอดี โอ้คือเท่แต่วะ <laughs> Forza คือเท่แท้ ตอนนี้เวลาเจ็ดโมงสามสิบเก้านะเพื่อนๆนะเราอยู่แถวลำตะคองนะครับ น้ำมันเราลดไปครึ่งถังแล้วนะ นี่ครับดูฝั่งซ้ายมือนะครับจะเป็นลำตะคองนะ ข้างบนเราจะเป็นอ่างเก็บน้ำลำตะคองนะครับ โอ้เหมือนเมฆจะเยอะๆนะ ไม่รู้ว่าจะโดนฝนหรือเปล่า <laughs> จ้ะ ข้างบนเราจะเป็นมอเตอร์เวย์นะครับ เอ็ม ซิก นะ รถเยอะนะเพื่อนๆวันนี้นะ อ๋อกลับบ้านไปเลือกตั้งกันเยอะหรือเปล่าไม่แน่ใจ โหดูเพื่อนๆนี่ขาวเลยนะ ไม่รู้ว่า หมอกหรือควันหรืออะไรนะ ถ้าเป็นหมอกฝนตกน่าจะฝนปล่อยๆนะฝั่งนู้นนะนี่ น่าจะฝนปล่อยๆเนี่ย ขาวๆเนี่ย โอ้โหดูเพื่อนๆ ต้นไม้บังแล้วซะแล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่ Forza 300ของเพื่อนเรานะครับ ตอนนี้เวลาเก้าโมงสิบนาทีนะ ลองสลับรถกันขี่ครับ ว่า feeling จะเป็นยังไง โอ้คันนี้อยากประหยัดเลยดูดิเหลือสามขีดอยู่เลย Xmax เหลือสองขีดเอ้ยเหลือขีดเดียวเอง คันนี้ อัตราสิ้นเปลืองอยู่ที่สี่สิบกิโลเมตรต่อลิตรนะครับ นี่วัยรุ่นวัยรุ่นชิวไฟฟ้าวัยรุ่นชิวไฟฟ้าเป็นไงโอ้ ต่างเท่ครับน้องๆ ตอนนี้สิบโมงสามนาทีครับเพื่อนๆเราวิ่งมาแล้วสามร้อยสี่สิบสามกิโลเมตรนะ ตอนนี้ไม่เติมน้ำมันนะเหลือขีดหนึ่ง ตัว Xmax เราอยู่ข้างหน้านะครับให้พี่โอขับนะ ฝนเพิ่งตกไปแล้วเพื่อนๆอากาศเย็นๆยี่สิบแปดองศาครับ ไม่ค่อยไม่ค่อยมีแดดนะ โอ้คันนี้อย่างแรงละเพื่อนๆนะ เอ้ยกล่องตัดแล้วเพื่อนๆเอ้ย กล่องข้างหลังน่ะ <laughs> ตอนนี้น้ำมัน Forza กระพริบแล้วนะเพื่อนๆนะ เราวิ่งมาแล้วสามร้อยห้าสิบเอ็ดกิโลเมตรนะครับ ในหน้าจอบอกว่าน้ำมันในถังวิ่งได้อีกห้าสิบเอ็ดกิโลนะ ถ้าห้าสิบเอ็ดกิโลบวกกับที่เราวิ่งมาสามร้อยห้าสิบสองเนี่ยก็ประมาณเกือบเกือบสี่ร้อยโลเลยนะเพื่อนๆ เดี๋ยวน่าจะแวะเติมปั๊มหน้าครับผม เห็นป้ายปตทแล้วเพื่อน พี่โอต้องตีไฟแล้วแหละพี่โอต้องตีไฟแล้วแหละ โอเคเพื่อนเต็มถังครับนี่ สามร้อยห้าสิบบาทนะ เราวิ่งมาสามร้อยห้าสิบเจ็ดโลนะก็เฉลี่ยโลละบาทนะ แต่เดี๋ยวหากินข้าวกินปลากันก่อนครับ ตอนนี้เราเจอฝนปล่อยๆนะเพื่อนๆขับมาตลอดทางจากกรุงเทพนะไม่เจอนะ มาเจอใกล้ถึงบ้านนะครับปล่อยๆ ก็ไม่ใช่ปัญหาครับ อ๋อแต่ของเราสายลุยอยู่แล้ว ตอนนี้เวลาเที่ยงห้าสิบนะครับ อุณหภูมิอยู่ที่ยี่สิบเจ็ดองศา เราขับมาแล้วสี่ร้อยยี่สิบห้ากิโลเมตรนะเพื่อนๆนะ ดูอัตราสิ้นเปลืองครับ ยี่สิบเก้าจุดห้า นะ เหมือนฝนจะตกไปแล้วนะเรามาตั้งแต่แบบ ปะทายมาพยัคฆ์เนี่ย คือฝนตกไปแล้วนะ โคราชเราก็ไปก่อนแล้วก็เราออกมาจากโคราชฝนก็ตกมายังไม่เจอฝนหนักๆเลยนะครับ ตอนนี้เวลาบ่ายสามสี่สิบนะเพื่อนๆนะเราวิ่งมาแล้ว บ่ายโมงสี่สิบนะเพื่อนๆ เราวิ่งมาแล้วสี่ร้อยแปดสิบเก้ากิโลเมตรนะครับ หรือสี่ สี่ร้อยเก้าสิบอ่ะอ่ะ เดี๋ยวเราจะแยกกับเพื่อนเราข้างหน้านี่นะ เนี่ยครับเพื่อนเราจะตรงไปนะเดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวานะครับ อุณหภูมิอยู่ที่ยี่สิบเจ็ดองศาเจอฝนปล่อยๆนะ ใช่ นี่ครับเดี๋ยวเราแยกกันตรงนี้นะเดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้าย โอ้ไฟแดงไม่มีด้วยตรงนี้ <laughs> ไฟแดงหายไปไหน <laughs> โอ้นี่ ฟ้าครึ้มแบบ เหมือนฝนจะตกอีกนะ ไม่เจอฝนนะครับเจอแต่ฝนตกไปแล้ว ใช่เดี๋ยวเราเดินทางต่อนะครับ เนี่ยถนนแห้งแล้วฝั่งเนี้ย <laughs> เราไม่ได้เราเปลี่ยนรองเท้าแล้วนะเพื่อนๆตอนที่อยู่ แวะพักเมื่อกี้นะ นึกว่าฝนจะตกหนักนะเราเปลี่ยนรองเท้า โอ้ดูครับเพื่อนๆโอ้สองข้างทางนี่เขียวขจีเลยนะ สบายตามากเพื่อนๆนี่โอ้มี วัวกำลังเล็มหญ้าอยู่อย่างชิวๆเลยนี่ โอ้ หญ้า กำลังขึ้นสวยเลยครับ ตอนนี้เราใกล้ถึงที่หมายแล้วนะ
ตอนนี้เรามาถึงที่หมายแล้วนะเพื่อนนะ ตอนนี้ ระยะทางเราห้าร้อยสี่สิบสี่กิโลเมตรนะครับ บ่ายสามสองนาที นี่ครับสภาพรถ ฝนตกปล่อยๆ อึ๊บ นี่ครับมาดูสภาพ โอ้โห ฝนตก นี่ครับโช้คเรา ตอนนี้ปรับ compression ก็กำลังเข้าที่นะ แต่ว่า rebound นี่ต้อง ปรับกันอีกทีหนึ่ง อันนี้ผมขับมาเรื่อยๆก็ ขับมาปรับมานะ ปรับจนกว่ามันจะ รู้สึกว่ามันเข้ากับเรานะครับ รู้สึกว่าเราโอเค เดี๋ยว rebound ต้องไปปรับกันอีกทีนะครับ เพราะว่าระยะคืนตัว ของโช้คนะ เราขี่ไปปรับไปเหมือนเดิมครับดูโอ้โหผ่าฝนมานะนี่ น้ำมันเครื่อง อันนี้จอดแบบ ขาตั้งเดี่ยวนะครับ น้ำมันเครื่องก็เริ่มเริ่มเปลี่ยนสีนิดนึงแล้ว นี่ครับ โอเคครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ สวัสดีครับ